สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าใครที่อยากอิงแอบใกล้ชิดกับคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดูแบบว่าเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานกันนะคะว่าใครที่อยากอิงแอบกับคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ หรือว่ามาฟังนิทานสนุกๆกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะ ลืมบอกนะคะ ได้มานานนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะแกะกล่องวันนี้เองนะคะ สิบไม้นะคะ Chariot สิบถ้วย หกเหรียญ หนึ่งไม้ พลังงานนะคะของเขาคนนี้นะคะ เขาเหมือนแบกรับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเอาไว้นะคะ สิบไม้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันก็ได้นะคะ เอ่อ อ่านเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักกันนะคะ เขาก็มีเรื่องราวที่แบบว่าเป็นอุปสรรคระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สำหรับคนที่รู้จักกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่คุณรู้จักนะคะ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ สู้งานนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูแลพี่น้อง ดูแลพ่อแม่นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะต้องมีการเดินทางอยู่เป็นประจำนะคะ เดินทางไปนู่นไปนี่อยู่บ่อยๆนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบให้นะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นคนมีจิตใจที่ดีนะคะ หรือเขาอาจอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือว่ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณได้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ หรืออยากจะทำความรู้จักกับคุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณยังไม่เคยรู้จักนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ แล้วเขา เขาคนนี้นะคะ ที่อยากอิงแอบกับคุณนะคะ บุคลิกเขาเป็นยังไงนะคะ บุ- บุคลิกลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะ บุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนโสดนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ ฉลาดมีไหวพริบนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมุ่งเน้นการทำงาน การหารายได้ การสร้างรายได้ของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ แต่เขาเหมือนอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งใส่คุณก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีมาดนะคะ ดูนิ่งๆใส่คุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่สามารถปรับตัวเองได้ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ไปตามสถานการณ์นะคะ เขาอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการได้นะคะ The Emperor นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ดูนิ่งๆใส่คุณนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานได้นะคะ เป็นผู้บริหารได้นะคะ อาจจะมีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาได้นะคะ เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้ก็ได้นะคะ มีการแอบ เก็บความรู้สึกของเขาเอาไว้นะคะ หรือแอบส่องแอบสืบคุณตามสื่อต่างๆได้นะคะ มา มาดูนะคะ พรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ The Empress Eight of Swords Four of Wands The World Seven of Wands เขาอาจจะมองว่าคุณเป็น The Empress ในใจเขานะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นมีความเป็นแม่นะคะ คุณสามารถดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะ คุณดูมีเมตตาต่อผู้คนรอบข้างหรือว่าต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เขาหลงใหลในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เขาก็แอบคิดถึงคุณนะคะ เขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดของความรู้สึกของเขาไปได้นะคะ คือหลีกหนียังไงก็หลีกหนีไม่พ้นนะคะ ตามภาพเลยนะคะ เวลาเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะ The World นะคะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ อยากจะมาทักแชททักไลน์คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เหมือนเป็นจริงจังนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ long term ค่ะ ถึงขั้นแต่งงานได้ เป็นครอบครัวกันได้นะคะ สิ่งที่เขาตั้งใจไว้นะคะ ไพ่สุขีอยากบอกอะไรนะคะ สุขใจ ความฝัน ประสบความสำเร็จ สิ่งใหม่ ฝังใจ อ่านเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณรู้จักนะคะ หรือคนในอดีตของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นเรื่องที่ฝังใจนะ ที่เขาไม่อาจลืมได้นะคะ เขายังคงคิดถึงเรื่องราวหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณเสมอมานะคะ อันนี้คือในกรณีที่เป็นคนเก่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะมีเรื่องฝังใจอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจเขาอยู่นะคะ เขาอาจจะมีการฝันถึงคุณได้นะคะ อาจจะ รู้สึกถึงคุณได้ ฝันถึงคุณได้นะคะ ในบางท่านถ้าอาจเป็นคนที่มีความผูกพันกันมากๆนะคะ ก็อาจจะสื่อถึงกันได้ สื่อถึงความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ เขารู้สึกสุขใจนะคะ เมื่อได้คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเป็นคนในอดีตนะคะ เขาก็อยากจะปรับปรุงตัวเองนะคะ เพื่อเป็นสิ่งใหม่นะคะ เพื่อมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและเดินก้าว ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปพร้อมกับคุณนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ใช่คนเก่านะคะ ก็อาจจะเป็นคนใหม่ที่เขาอาจจะมีความหลังหรือสิ่งเก่าๆที่เขาอยากจะลืมนะคะ และเขาอยากจะเป็น เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ไปพร้อมกับคุณนะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle นะคะ No ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณ อย่าคิดลบนะคะ No นะคะ ให้คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ พลังงานบวกๆนะคะ ก็คือเปิดรับโอกาส เปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ให้คุณดูแลสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้ พี เอ็ม ค่อนข้างเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แม่หมอก็ ก็มีน้ำมูกเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า พี เอ็ม เยอะมากนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ ใบที่สามนะคะ เขาบอกว่า หากคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ